สวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้เรามาอยู่กันใน Doors Daily Run วันที่ 15 แล้วนะผมเย้ ว้าวโอเคครับผมทุกคนก็กลับมาเจออีกครั้งนะผมเหมือนเดิมครับผม Daily Run ก็คือ Daily Run นะเดี๋ยววันนี้พี่จะไปรอเพื่อนในลิฟต์อีกครั้งแล้วกันนะผมว่าโอเคจริงๆอย่างที่พี่บอกพี่ตั้งเป็น10แหละแต่มันได้แค่4คนเสียดายมากอยากให้วิ่งกันเป็น10อ่ะจริงๆแล้วโอเคครับผมพี่จะรอแต่เพื่อนเท่านั้นนะถ้าลิฟต์เต็มเมื่อไหร่ครับผมพี่ก็จะไปเลยแล้วกันนะ
A few moments later.
เอาละครับผมทุกคน4คนครบรวมพี่ด้วยนะผมวันนี้วันที่15แล้วจะเจอกับอะไรหรือเปล่าโอเคมีเพื่อนผมขาวครับผมโอ้โหแล้วก็หูแมวหูฟังแมวครับผมแล้วก็ผมแดงครับผมผมแดงแซงคูดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ห้องที่2ฮะโอ้ย เพื่อน มันเป็นไอ้นี่ว่ะ สวนการ์เด้นเดี๋ยวพี่ดูทางให้ น่าจะทางนี้ปะ3พี่ว่าต้องมีเพื่อนไอ้นี่เรื่องแล้วแหละ ต้องมีเพื่อนผ่านมาบ้างแล้วแหละในเนี้ยโอเคโอเคเฮ้ยกิกเกิลเฮ้ยกิกเกิลพี่เห็นกิกเกิลโอ้เกือบก่อหัวตุนแล้วไงเมื่อกี้พี่เดินเฉียวด้วยเราจะไปพร้อมๆกันได้ห้องที่4ระวังเรื่องตู้กันด้วยนะเวลามาเล่นด้วยกัน ชึบชึบ อ้าวมีเพื่อนตกหรือเปล่าไม่ตกครับไม่ตกไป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 ห้องนี้ฮะ อย่างที่บอกว่าพี่ก็รอเพื่อนสักพักเลยนะไม่ใช่ว่าพี่ไม่รอเพื่อนบางทีอ่ะถ้าเพื่อนแบบว่ามากันไม่ทันเงี้ยพี่ก็เชิญด้วยเฮ้ยโอ้โหเข้าตู้ เฮ้ย ชิบแล้วมีคนโดนก่อหัว โอเคเพื่อนคนนั้นน่าจะไปเข้าตู้ทัน รัดมาช้าถือว่าไม่มีปัญหาเพื่อนอีกคนนึงน่าจะเข้าตู้ทันอยู่ ถึงจะโดนเกาะก็จริงโอเคยังอยู่รอดครับเฮ้ยมีไม้กางเขนด้วยสุดจริง เอาละเพื่อนมีไม้กางเขน มางั้นไม่ต้องกลัวแล้วไม่ต้องกลัวแล้วตู้เยอะด้วยเขาที่8เฮ้ย ตะกี้มันห้องสว่าง รู้บ้างไหมเนี่ย เอาล่ะไม่มีปัญหาครับผมมีเพื่อนมีไม้กางเขนถ้าเกิดฉุกเฉินยังไงเพื่อนก็ช่วยแน่นอน ห้องที่9ครับผม พี่คิดว่าเฉพาะช่วงฉุกเฉินดีกว่า ห้องนี้ไม่มีตู้ เราจะไปพร้อมกันนะห้องที่10 Daily Run อย่าบอกวันนี้ง่ายนะ ถ้าง่ายอีกแล้วจะเลิกเล่นแล้วจะเลิกทำแล้วนะ11เฮ้ยกิกเกอร์ กิกเกอร์ฮาน่า <laughs> ไปครับผมต่อฮะห้องที่12โอ้โหตู้เต็มมีตู้อยู่พี่จอกดูดิ คนละตู้คนละตู้ โอเค ไว้ใช้ฉุกเฉินไว้เกียรติไว้ใช้ฉุกเฉิน เอาละสวยงาม โอ้โหมาดีจัดนะวันนี้ ถือว่ายังได้อยู่แล้วก็เข้าสู่ห้องที่14ครับผม ไวยังกะโกหก มีแต่รัดอีกแล้วอะ15คือถ้ามันมีแต่รัดมันก็เหมือนโรงแรมทั่วไปอะเข้าใจปะโรงแรมทั่วไปที่แบบว่ารัดมาบ่อยอารมณ์ประมาณนั้นอะ ไม่ใช่มีคนล่วงไปแล้วเลย ยังอยู่ครบ แต่ห้องมืดเยอะนะวันนี้ห้องมืดเยอะนะ17โอ้ยเพื่อนตูบาเพื่อนตูบา อย่ามีใครลุกนะ โอ้โห โอเค โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหมีใครวิ่ง มีคนดึงใส่แล้วหรือเปล่า มีคนดึงใส่แล้วหรือเปล่าพี่มี อยู่ กำลังไป อย่าเพิ่งลุกวิ่งนะเพื่อน มามีแล้ว โอเคครบ วู้ เรียบร้อย เอ้ยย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 ย จะมีเก้าหาเว้ยฟิกเกอร์เว้ย โอเค ถือดินครบไหม4 คนครบโอเคง่ายมาก18แล้ว ปึ๊บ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 โอ้ผ่านน้องฟิกเกอร์วันนี้มีฟิกเกอร์อยู่19ใครมา ลัสซี่มามีไฟกระพริบ ผ่านมาแล้วผ่านไป โอเคปลอดภัยฮะสบายหายห่วง19ยังรอดอยู่เพื่อนยังรอดอยู่20ครับผมโอ้โหวันนี้น่าจะมี25ห้องหรือไม่ก็30ห้องเฮ้ยอ่ะ นึกว่าใครโดนอะไรซะแล้ว22มีเด็กเอ้ยโอ้โหกิกเกอร์เกาหัวซะ ดีนะดูก่อน23 combo วันนี้ก็คือมีกิกเกอร์กับฟิกเกอร์ เกอร์เหมือนกัน และ25ครบไหมเรียบร้อยครับผมโอ้โหมีแค่25ห้องเท่านั้นนะโอ้ยวันนี้ไวมากไวยังกะโกหกห้องที่แบบว่าตึงๆจริงๆมีแค่ Figure เท่านั้นครับผมทุกคนแล้ววันนี้รับกันไปครับผม50เหรียญกับ18 dust ครับผม dust เอาไว้ใช้ทำอะไรใช้สกรีนนะผมเอาไว้ทำสกรีนแบบว่าสีอ่ะทำสีสกรีนของนะผมโอเคยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มาร่วมสนุกกันด้วยนะฮะผมวันนี้
A few moments later.
ไอตอนแรกพี่ก็ว่าพี่จะโซโล่ <laughs> ไงเพื่อนเข้ามาเต็มลิฟต์เลยวะพี่ลืมกดเป็น1คนนะครับผมไปตั้ง4คนไว้เหมือนเดิมเพื่อนก็เลยเข้ามาได้โอเคครับผมมาอันนี้เป็นรอบต่อครับผมเป็นเพื่อนชุดทีมที่2เลยแล้วกันถือว่าเล่นวันละ2รอบเพราะ1รอบมันจะเบาและ easy เกินไป รอบแรกนะผมทีมงานแรกผ่านกันหมดทุกคนนะดูว่าทีมงาน2จะผ่านหมดทุกคนหรือเปล่าและเอาละครับผมระวังกิกเกอร์ด้วยเพื่อนนี่กิกเกอร์ กิกเกอร์อยู่บนหัวเนี่ย <laughs> เอาละครับผมมาโอเค อันนี้ไม่รู้ว่าเพื่อนๆที่เคยเล่นด้วยกันหรือเปล่าอยากจริงๆพี่อยากจะให้เพื่อนที่แบบว่าเพิ่งเคยเล่นด้วยกันครั้งแรกอะ สลับกันไปนะผมใครที่เคยเล่นด้วยกันแล้วก็ พักก่อนแต่อย่างว่าแหละถ้าใครเข้ามาทันก่อนใครเข้ามาเร็วกว่าก็ได้เล่นไปนะผม ไม่งั้นพี่ก็จะเป็นลำเอียงไงแบบล็อกที่ไว้ให้ใครสักคนอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ใช่ไหมล่ะ ถ้าแบบว่าพี่รอเพื่อนแล้วเพื่อนไม่มากัน พี่ก็เชิญนะฮะผมถ้าเห็นใครอยู่ในเกมโดนะจะเชิญ แล้วเดี๋ยวนะลัสซี่ นานจังเลย
A few moments later.
โอ้โห โอ้โหรอลัสซี่โคตรนาน โอ้รอลัสซี่นานจัดเลย อะไรครับเนี่ย <laughs> เกิดอะไรขึ้นวะเกิดอะไรขึ้นเอาล่ะผมห้องที่โอ้ยเรียบร้อย โอเคโอเค โอ้ยเพื่อนเจอเกาะได้ฮะ ระวังกันนิดหนึ่งนะครับผม รอบนี้มีกิกเกอร์ด้วยห้องที่7มาเรารอเพื่อนอยู่แล้วครับผมพี่ไม่รีบอยู่แล้ว เพราะว่ามัน speedrun ไม่ได้แล้วล่ะห้องที่8ถ้าไม่ได้มาคนเดียวก็คือ speedrun ไม่ได้แล้วจะมาอยากมา2ชุดอยู่แต่ว่าแต่ละชุดเนี่ยต้องไม่เหมือนกันอ่ะไม่ใช่คนเดิมอ่ะจะได้แบ่งๆกันเล่นเนาะ ห้องที่9อะ ทุกวันนี้ไม่ได้ทำเกมดอเพื่ออะไรแล้วครับผมคนก็ไม่ค่อยดูแล้วนะไอเกมดอเนี่ยแต่ว่าก็มันสนุกดีอะได้เล่นกับเพื่อน ห้องที่10นะ ไป11ใครก็ได้เกาะที่พี่อยากช่วยเนี่ยพี่อยากเกาะพี่อยากเกาะมาเร็วเร็วเร็วช่วยพี่หน่อย <laughs> เกาะอีกแล้ว <laughs> อยากให้เพื่อนช่วย ต้องอย่างนั้น12เดี๋ยวเพื่อนไปดูคลิปเพื่อนก็จะเห็นพี่อยากให้ช่วยไง ชอบเกาะหน้า หลบตู้เร็วหลบตู้คนละตู้คนละตู้ ไอ้คนละตู้ดิเพื่อน เดี๋ยวก็ตุยหรอก ปึ๊บ มา เอาละไป ผ่านไปรัดวันนี้ไม่มีอะไรมีแค่รัดกับ flicker easy บอกแค่นี้แหละ easy เบาหวิวเพื่อนมี skin อะไรเอาไปเช็ค <laughs> ก็ได้ยินเสียงเพื่อนเปิดตู้นี่ตัวมารอบที่2แล้วจริงหรือเปล่าเนี่ยมารอบที่2แล้วจริงหรือเปล่าเนี่ยรอบแรกกับเพื่อนเป็นคนเปิดให้ไง มารอบนี้ก็ยังหลงเหมือนเดิม16ไปเพื่อน ทีมงานชุดนี้ต้องรอดไปให้หมดชุดนี้นี่คนละชุดกะชุดเดิมเลยนะฮะผมอันนี้ชุดใหม่ฮะ ใจเย็นใจเย็น อย่ามีใครลุกนะ อย่ามีใครลุกนะอย่ามีใครลุก ไปเลยจ้าถูกไปเลยจ้าถูกไม่อยู่แล้วจ้า เฮ้ย Figure ไม่เดินอย่างนี้อ่ะ เฮ้ย <laughs> เฮ้ยอันนี้มันเล่นพี่เลย <laughs> Figure มันจ้องจะเล่นพี่แล้วเนี่ยเดินอย่างเงี้ย โอ้เดิน น่าเกลียดเกิน มีใครได้ยัง มีใครใส่แล้วใช่ไหม พี่มาพี่มีโอเค เรียบร้อย อย่ามีใครลุกสักคนเลยนะ <laughs> ถ้ามีใครลุกนี่ <laughs> ถ้ามีใครเผลอลุกนี่เรียบร้อยแล้วเร็วรอเพื่อนก่อน ค่อยๆสไลด์มาเพื่อนค่อยๆสไลด์มา18ผ่าน Figure ได้ก็ฉลิวแล้วไม่มีอะไรมันก็แค่ลัสซี่ เด็กกระป๋องไอ้ลัสซี่อ่ะ ตู้ใครตู้บัตรเพื่อน จองตู้ไว้ เฮ้ยเพื่อนคนหนึ่งโดนวาร์ป แสดงว่ามีคนเปิดไปก่อน ตุยไหมนะเอ้า โอ้ยเกือบตาย <laughs> ใครรีบเปิด <laughs> เพื่อนรอกันก่อนดิ ชิบแล้ว เกือบตุยอ่ะเฮ้ยถ้าพี่โดน Clicker เกาะนี่พี่ตุยเลยนะเนี่ย เฮ้ยแล้วมันมีเพื่อนคนหนึ่งตุยด้วยเนี่ย โอ้โหแสดงว่ามีเพื่อนคือเพื่อนเปิดปุ๊บแล้วก็เจอรัดทุ่มเขาให้แล้วของพี่เกือบเหมือนกัน วอยเกือบกินพี่แล้วโอ้โห24นี่พี่เจอไอสองก็ตุยเลยนะเนี่ย ทุกคน โอเครอด <laughs> 25โอ้โหเพื่อน เดี๋ยวเรียบร้อยครับผมวันนี้ทีม2ตุยไปคนหนึ่งฮะเกือบจะไม่ตุยแล้วจริงๆต้องไม่ตุยนะแต่มีเพื่อนคนหนึ่งก็เปิดประตูไปก่อน <laughs> โอเคพี่ก็เกือบอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวดังนั้นยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆทีม2ที่มาเล่นด้วยกันด้วยนะผมวันนี้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้ฮู้เจอกันใหม่ครับผม